เงียบตลอด เงียบอะทำไมมันเงียบอย่างเงี้ย ทำไมมันยังขึ้นคนเดียวอยู่วะ บั๊กเลยปะเนี่ย คืออันนั้นขึ้นสองแล้วนะแต่อันนี้ยังขึ้น คนเดียวอยู่
ไอ
คือมัน มันมีผลนะเนี่ย มันมีผลกับค่าเฉลี่ย
ผมไปถึงในบ้านฮะช่วยผมด้วยฮะ
ชิบหายแล้ว มันมีผลกับค่าเฉลี่ยนะครับเนี่ย เสียง เขาอยู่ไหนกันนะ เจอละ
อยู่ข้างนอก
อยู่บนหัว
อยู่หลังเขต
ก็แตกจะล้ม จุก น็อกหนึ่ง โดดลงมาดิ
ตามกูไม่ทันหรอกไอ้หนุ่ม อ้าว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 ลุกลุกลุก
เขาอยู่ไหนวะ
ไม่ก็ไปถึงกันแล้ว
เขาอยู่ไหนวะ
สมัยเมนไปถึงเลย เห็นสมัยมีเป็นพวกละ
เขาอยู่ข้างบนนะ
เขตถึงหน้าบ้านไม่มีปืน
สมัยมีปืนพกแล้วเห็น
แล้วเคนเราได้ปืนอะไรเล่า
อันนี้คนเอ้ยนี่บอทเนี่ย คนอยู่ไหนวะ
เอ้ยนี่ไงคนอ้า ร้อน
ที่เกือบตาย
บ้านเด้อ
อันหนึ่ง โอเค แอบแอบแอบ แอบกันแอบกันถอยถอยถอยมาถอยมา
แอบไหนอะ
เอ้ยเข้าไปข้างเข้าไปเข้าไปเข้าไป มันวิ่งขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ <coughs> ทำไมขึ้นคนดูสองคนวะ ต้องออกเข้าใหม่เนี่ย ตัวนี้ไม่ได้ฮุกอ่ะ มันยิงบอสอยู่อ่ะ ก่อแตก วิ่งมาเขตอ่ะ
โอ้สมัย
นี่
อยู่อยู่ยิงคน
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ตามไปเลย
ไม่เม่นเก็บเอ้ยไม่เม่น <laughs> ไม่เล่น <laughs> มาอีกคน โดดมาวะ
ขอยาหน่อยจ้าขอยาหน่อยจ้า
นี่มันมีวงมีวง
เก็บเพื่อนไปชุบป่ะเนี่ย
เฮ้ยเฮีย
เสียงเท้าข้างล่าง
เดี๋ยวจักบอดจักคนจะเป็น
ยิงบอสอยู่ เฮ้ย
โอเคแล้วมันเกิน
ตายเอ้า หมดแล้ว แล้วใครยิงอยู่อะ ทำไมเหรอ
โอ้ยอะไรพี่
เอ้า
ใครยิงอะไร
<laughs>
มีใครเอาปะ
ไม่มี <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเขาหัวร้อนจัดอะ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
มันเพิ่งฆ่าบอสเสร็จอะ
ไปทำ
เพิ่งเก็บเหรียญแบบเสี้ยววิอะ เหรียญเพิ่งเข้าตัว
เราไปทำอะไรเขา
ช็อตกันอัดปุ้ง
ตายอ่ะ โอ้ย
มันวิ่งผ่านหน้าต่างพอดีอะ พอดีวิ่งมาพอดีแล้วมันวิ่งผ่านหน้าต่างก็เลยโป้งเดียว <laughs>
ไปหมดแล้วใช่ปะ
หมดแล้วหมดแล้ว เอ้า
ผมไปแล้วผมไปแล้ว
ทางเข้าอยู่ตรงไหนวะข้างล่างเหรอดิ
ข้างล่างข้างล่างวิบนี่ mark ตรงนี้ให้ เออโอเค
ประมาณ
เฮ้ยเอ้ย
โอ้โห พูดเลยว่าหัวร้อนน่ะช็อตแบบนี้ใครก็หัวร้อนน่ะ ใครจะมาคิดว่าไอ้
เสียงนี่
ไอ้นี่มันวิ่งถึงตรงนี้แล้ว
โอ้
เสียงเท้าใครอ่ะ
หลบหลบดิ เอา
เฮ้ยหลบดีเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เดินติด
ผมมีสไนทองของผม เอาแต่งไม่ได้บ่
จะแต่งเหรอ ถามสมัยก่อนดี
บ้า
ป่ะปะ ไหนวะเอ้ย เก็บเสียงใส่ไปแล้ว
เอ๊ะแทบไม่ต้องแต่งเลยวะ
<laughs>
กระสุนเยอะ
แม็กเยอะ แม็กเยอะๆไว้ก่อน
เอ้ยใครมีเกาะยังเนี่ยอันนี้เกาะ น่ากดให้ <coughs> กดให้อีกที <coughs>
ขอบคุณครับ มีอีกไหมครับ
หมดแล้วครับ ไม่มีใครใช้แล้วนะ
เดี๋ยวปะนี่ไงเปิดพกเปิดพกเอ้ยแต่เปิดพกก่อน
อ่ะเบอร์โดดไปละ
แต่เปิดพกก่อน
นี่นี่ถัง เฮ้ยเรายังไม่ได้ เอ้ยวงบีบแล้วนี่หว่า ด่วนเลยด่วนเลย
ไปละ
แต่เปิดพกละ
สวัสดีคนดูด้วยนะครับผม เฮ้ย ไหนลองรถใหม่ดี
ไอ้เหี้ยออกคิดผิดหรือเปล่าวะเนี่ยมาออกเป็นท่อเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
เออ
ทำไม
พา
เลือดไม่
ไม่รับกูเลย
กันอยู่ไหน
เลือดไม่มีไปแล้วเอาอะไรเขตวะ
มาแล้วรถใหม่ อย่างจ้าบ
โอ้ยไหว
<coughs>
ขึ้นแลมโบดีกว่า ไปเลยพี่
ไอ้ <laughs> หนึ่งแพ็ค หนึ่งแพ็คเพื่อคันนี้เลย <laughs>
เขตอยากได้อเวทาดอร์มากกว่า
รอ รอคันต่อไป สวยๆกว่านี้
เอ้ยเอา
ไม่ชอบ ไม่ชอบที่มันแต่งอ่ะ ชอบแบบ ชอบแบบ Lambo แบบไม่แต่งมากกว่า ไม่เสียง เสียงแต่มันดูแหลมๆ <laughs>
นี่ไงปืนพกนี่แป๊ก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 
เฮ้ย เสียงคนยิงกัน สวัสดี เราแลมโบมาให้ ยิงกันตรงไหนวะ เฮ้ย ขวา ใครอะ
อุ้ยเสียงขึ้น
โป้ง
คุณจะไปยิงกันตอนผมตอบแทนโอเคจบละขึ้นรถ
เมื่อกี้ เมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้คือยิง shotgun โดยที่ไม่ซูม scope ได้ไงวะ shotgun มี scope
นั่นปะขนาด
โอ้โห
โอ้ย
ส้มเหยียบแม่ง
<laughs> น็อกเลย
เอ้า
<laughs>
กูสงสารว่ะอะไรวะเนี่ย
<laughs>
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
เหงาอ่ะ อยู่ๆเจออย่างเงี้ย มีของแต่งครบไหมเนี่ยวะ
นี่กระสุนสไนใครยังไม่เต็ม
กระสุนสไนเต็มแล้ว
นี่
โอเคปะ
นี่นี่นี่มีหกนัด
เฮ้ย วงเหลืองว่ะ ปะ
เขียนมาเพื่อนั่งแลมโบค่ะแลมโบฟรี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้สไลด์
มาเรา
เฮ้ยมันกินกินกัน
มีใครดูได้อีกไหมวะ ถ้าตอนนี้มันดูน่าจะเกินสามนะ ทำไมมันขึ้นสองวะ ฮัลโหล
นี่ศพใครเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ทวิต ทำไมดูตอนนี้มันขึ้นเท่าไหร่อ่ะ ขึ้นกี่คน
ขึ้นสาม ขึ้นสามก่อน
ทำไมมันสามคนปะ จริงๆมันต้องสี่นะ เท่าที่เห็น
ไม่ขึ้นหนึ่งคนเดียวละ
คนข้างหน้า
ไม่เดี๋ยว
ข้างหน้าหลังหินเนี่ย <coughs>
เอา
เจ็บ
เอา
<laughs> อะไรครับเนี่ย
พยาหน่อยจ้า
อะไรวะเนี่ย
พยาหน่อยพยาหน่อยพยาหน่อย
กินยาเล่นดีกว่า
พยาหน่อย
เอ
ไปไหนต่อฮะ
ใช่ไหมเออ มาขึ้นรถ ป่าเรา เอาเอาเอา <laughs> เออ
เอ้าอีกคันหนึ่งหายไป
งงสองคนได้ไงเอ้าถังนี่วะ เราเปิดถังไหมหรือวงหรือวงเรือง
ยังไง ยังไงวงวงเหลืองวงเหลืองอยู่เนี่ย
เฮ้ยเฉียงขวา เฮ้ยข้างบนนี้นี่ว่ะ
ขึ้นไปขึ้นไป
นี่นี่หลังหินหลังหินประชิด
ไม่ขึ้นแล้วไปเลย
ก่อแตกแล้ว น็อก ทางไกลไกลไกลตัวไกล
เอ้ยไกล
ล้ม เจ็บ ตัวนั้นเจ็บ ยิงตัวล้มหน่อย ก็แตกอีกแล้วจะล้มอ่ะ
ๆไหนวะ
อยู่หลังนั่นละเฮ้ยปืน ปืนเอาอีกแล้วปืนลั่นอีกแล้วมันยิงเองอ่ะเนี่ยปืน โอ้
คืออะไร
ปืนมันยิงเองอ่ะ คือไม่รู้เหมือนกันไม่ได้กดอะไรมันก็ยิงเสียงไปทางขวา ไปนู่นแล้ว มันมีเหรียญนะมันมีเหรียญตัวนั้นมีเหรียญ มันโดนยิงมันโดนยิง เฮ้ย
เนาะ
สุดยอดตายเลยตายเลยตาย
ตายเลยนี่หว่า
เฮ้ยมีคนอีกเหรอ
เย้ก็เซ็งอ่ะ
นี่
มีคนอีกเหรอฆ่าเลยฆ่าเลย
ก็สมกับเป็นสไนทองเลยสไนส้ม
เฮ้ยมีคนเล็งสไนไกลๆอ่ะ
เออเห็นละ เข้ากูไปดิโบ้ง เออบิ๊กก็ยิงสไนได้โอ้โห
ไม่โดนได้ไงวะ เฉียด เฉียดอีกแล้ว
อยู่ไหนอะ
ตายเลย <coughs>
อะไรอะ
ใครทำ
เอสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
นี่แต่งมาเนี่ย
ลืมเปิดดู
ไม่เอา
ปี ปืนหรือเมาส์เออไม่รู้เหมือนกันคืออยู่ๆมันยิงเองแต่ว่าไม่เคยเป็นกับที่อื่นนะยกเว้นเกมนี้ มันชอบเป็นอ่ะบางทีอ่ะ มันคืออยู่ๆมันก็ยิงเองถ้าไม่กดเมาส์ซ้ำอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยที่ฮุก เอ็ด ที่ฮุกที่ฮุก
อะไรทำไม
ที่ฮุกที่ฮุก
ฮะ
ที่ฮุก
นี่เอาเอาเอา อันใหม่ใช่ไหม
เรียกว่านานๆทีเป็นแล้วกันจะบอกว่าเป็นทุกทีไม่ได้
เนี่ย
แต่ช่วงนี้มันเป็น
จะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย
มันเป็นกับตอนใช้คอมหนักๆอ่ะ แต่ไม่เคยเป็นข้างนอกเกมนะ เป็นแต่ในเกม ก็เลยว่าเป็นที่เกมแหละ แต่งงเหมือนกันทำไมมีคนดูแค่เนี้ย จริงๆมันเยอะกว่านี้นะ ไม่ได้ว่าไม่มีคนเข้ามาดูนะ แต่มีเพื่อนดูอยู่อะ นับจำนวนคนได้อะ
เฮ้ย มันขึ้นสามเหรอ
ในจอขึ้นสี่ตอนเนี้ย
ใช่มันจะเอาสี่ ให้กองอะไร
เฮ้ย ทำไมไม่โดนหัววะ
อันนี้
ไม่รู้ไปถึงนู่นไวจังวะ
ว งวงเหลืองว่ะมันฝั่งเนี้ย
ก่อแตก สองคน
วงเหลืองวงเหลืองข้างเราอ่ะ
ข้างหน้าตรงตรงกล่องที่เราขับผ่านมา คนเขาเปิดอยู่ เฮ้ย reload เอง เอาอีกแล้ว เออ น็อกหนึ่ง
เกมที่ เกมมา
เกมมา
เจ็บ
จริง
เป็นบ่อยมาก ไอ้ reload เองเนี่ย
โอ้ โห
<coughs> เกมกลางไม่มีคนดู
เฮ้ย
แล้วซองว่ะของกู เฮ้ย ใช่เหรอ ฮะ ดูสองแล้วอะของกู ใช่ไหม ทำไมคน คือจะเก็บค่าเฉลี่ยแล้ว Twitch มีปัญหานี้บ่อยมากเลย เก็บค่าเฉลี่ยคนดูแล้ว Twitch ไม่แฟร์ หึ เกิดอะไรขึ้น
วงวงวงเหลืองวงเหลืองมาฟ้า
วงเหลืองมาฟ้าคือ อ๋อ มีเล่มเคลื่อนที่ปะ ไม่มีหรอพวกนี้
เฮ้ยข้างเฮ้ยข้างบนข้างบนมีที่แต่งตืมแต่งปืนไหม
ตรงนี้มีวาร์ป
ไม่มีไม่มี
ตรงนี้มีวาร์ป
ฮะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ไอไอจำนวนคนดูข้างบนเนี่ยมันบอกช้าด้วยนะ คือไม่รู้เลยว่าคนเข้ามาดูแล้วหรือยัง มันดีเลย์ สวยว่ะ แลมโบ เฮ้ย
เฮ้ยนั่นคนเอ้าไอ้นี่
<coughs> เลื่อนไม่ลดด้วย <laughs> ดีว่ะ
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
เขตเขต
ยิงผมเอง
เฮ้ยเฮ้ยมายิงเหรอ
อ๋อ น้ำมันโลละ วงเหลืองอยู่ในนั้น โอ้โห เล่นยากว่ะ ไปเล่นนู่นดีกว่า รอเขาโดดมาหาหรือเขาขับรถมาหาเออ เอารถแอบไว้หน่อย เขาจะได้ไม่รู้ว่ามีรถ
ใช่เขาจะได้ไม่รู้ว่ารถไม่มีน้ำมัน
<laughs> ถึงรู้ว่ารถไม่มีน้ำมัน รถบ่มีน้ำมัน
เอ้ามีกล่องข้างบนเหรออ๋อเก็บแล้ว
มีมีมี
ไม่เป็นไร
นี่
กระสุนเต็มหมดเลย
ฮะ เฮ้ย จังหวะนี้ครับสมายชาร์จจังหวะนี้
น่าจะตก
ไอ้คนเดียววะ
เย้
นึกว่าหลายคน
เย้
ลูกซองนี่เล่นสนุก ลูกซองรัว
เฮ้ยยืนอยู่บนหลังคาบ้านดีกว่า โดนไปร้อยสิบ วัดเหรอวัดเหรอ วัดเหรอ
บ้านไหนอะ
บ้านนู้นเลยเห็นไหมหลังคาบ้านนะ ไม่ถึงได้ไงวะ เฮ้ยโอ้โหมันเอาหัวลงก่อนเมื่อกี้จำได้ละ เฮ้ยสูงอีก ไม่ถึงได้ไงวะ ต้องขึ้นมา ชี้แจงให้มันเห็น
เออเชียร์
ไปตีกัน
มันเปลี่ยนจุดยิงเหรอวะวงอยู่ทางนี้นะจ๊ะ ดูซ้ายขวาด้วยนะมันอ้อมหรือเปล่า
ต้องลงดีกว่า
มีใครออกอ้อมหรือเปล่า เจอแล้ว โผล่มาดิ มาวัดกัน อยากวัดจังเลย sniper เนี่ย มันไกลอยู่ ชาร์จไม่ทันหรอก
เอาหัวแตกครับ
ข้างหลังมีเหรอ ยิงเลยยิงเลย
ตายเลย
อืมเหลือตีนั้นแล้วกัน
เอ้าใช่นี่ว่ะสามสาม เอ่อ ตัวออกซ้ายเออออกขวา ชุดดำตัวสมัยชุดดำ
โอ้ยเอ็งของ เหลือแต่ที่วงเหลืองๆนั่น
นี่นี่ตัวซ้าย เฮ้ย ไม่เปลี่ยนปืนเอง น็อกหนึ่ง
อืม
เอาแล้วจะมาชุบเพื่อนไหมจ้า จะมาชุบเพื่อนไหมเอ่ย เอายังไงดีนะ หาไม่เจอว่ะไอ้คนยิงเมื่อกี้
ไม่ใช่อย่ามาแล้วแต่
นี่ไงเจอแล้ว ร้อยสิบ เฮ้ยเฉียด
ยี่สิบ
ข้างล่างเหรอ สวยเอาน็อกยัง
พอแตกอะ
เอาโอเคน็อก
เกือบนอกละ
โอเคเราเข้าวงเหลือตัวท้ายเหลือตัวท้ายละ สบายใจ
อืม
<coughs> ตายวงนะจ๊ะ ตายวงนะจ๊ะ ไม่โผล่มาตายวงนะ โผล่หน้าไหมดีใจหน่อย ฮะ ดึงไม่ไป ไปไหนวะ ไปไหนวะ มีเสียงเท้าหลุดปะ อ่ะ
แต่วง
แต่เดี๋ยวว่ามันวิ่งกลับไปชุบเพื่อน โอ้ใครมาสู้ตีจอห์นวิก
เป็นกู
โอ้โหสิบหกสี่พันสอง